เราเข้าโรเลยไหมล่ะ เข้าโรเบาๆเบาๆนะ ใน 3 2 1
จ้า
ไอ้กูว่าแม่งแน่ นี่โลอะไรไม่ดูไม่ออกเลยอ่ะ ใครโป๊ะตาย SPYFALL กับ Powerpuff GAY เย้ เมื่อกี้ใหม่ซื้อหมูเต้มาอร่อยมาก
อย่าลืมมากลับบ้านกันด้วยนะคะ
ใช่ซื้อจากร้านไหนมา
เหลือเหรอหมดแล้ว เมื่อกี้จะกินไป3ชุดอะ ชุดละ10 ไม้ด้วย
ให้โปรโมทเลยดีกว่า
ฝากรายการ Powerpuff Ghost นะคะ เป็นเรียกว่าคอนเทนต์ใหม่เป็นรายการใหม่ของพวกเรา Powerpuff Gay นะคะในช่อง
ซึ่งตอนนี้คือเรตติ้งดีมาก มากมั้ง
ก็มากอยู่
ก็มาก
ไม่ได้ทำมานาน
มาแล้วพูดมันพูดเองได้เลยอ่ะเรตติ้งดี
ดีมากมั้ง
ไม่เพราะเกี่ยวกับเรื่องผีเนี่ยคนสนใจ
ก็หนูก็ทำคือเราอ่ะคนจะบอกว่าเราไม่ค่อยทำผลงานอะไรกันลงเท่าไหร่ก็เลยจัดอันนี้ให้เขาดูนิดนึงเป็นแบบ อะไรนิดนึง
อะไรของมึงวะ
คือคนเขาเรียกร้องว่าเมื่อไหร่เราจะมีแบบคอนเทนต์ทำด้วยกันอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเหมือนตอนที่เราไปพีคก็คือเรามาไลฟ์สดแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแต่ยังไม่มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย
ก็ได้ทำสักที
ถือว่าสำเร็จแล้วเพราะจบซีซั่น1แล้วจะจบแล้ว
จบแล้ว
ใช่ใกล้จะจบซีซั่น
เดี๋ยวซีซั่น2เดี๋ยวมีสปอนเซอร์เข้าสาธุโอเคเดี๋ยวเราเข้าธีมก่อนพวกเราใส่ชุด Y2K มา
ให้พวกเรายกเว้นผมกับพี่
พี่เป็น Y2K ตั้งแต่เกิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นยุคใช้ยุคมาใช้ยุคมา
Y2K มันคือยุคแบบ 2000 ไป ไม่ใช่แบบ
แต่เขาอยู่มาทุกยุคแล้ว
ไอ้หนุ่มพี่อยู่มาทุกยุคจริงๆ
เห็นไหมล่ะ
นี่ยุคอะไร
แล้วอะไรนะพ่อขุนราม
โอเค Y2K เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นยุคที่ศิลปิน RS และแกรมมี่กำลังขับเคี่ยวกัน ก็มีทัศน์นาฏกัวทุ่ง ไม่เพิ่งบอกเต้ว่าเต้หน้าเหมือนทัศน์นาฏกัวทุ่ง
ไม่แล้วแบบเต้แบบงง แล้วต้องจัดแจงบอกเต้ว่าความจริงมันคือคำชมเพราะยุคนั้นนี่คือแบบ
พี่ทัศน์สุดยอด
พี่ทัศน์คือ
ลองตะแลบแป๊บ
ใช่ลองตาแลบแป๊บ
แล้วก็มีบริตนี่
Baby baby one more time เนี่ยเดี๋ยวมันจะถ้าเกิดมันพูดชัดเดี๋ยวจะติด
ลิขสิทธิ์
ใช่
นี่คือบริตนี่ถูกปะล่ะ
ใช่
หรือจะเป็น แม่เจินเจินบุญ
ยังไม่มีใหม่เลยใหม่ยังเหลือใหม่
พาเมล่าเบลเดน
How are
you พาเมล่าเบลเดน
พี่เสนาหอยตอนหนีบผม
แอบเหงาเหรอ
แอบเหงาเซนาหอย
โอเคผมถามพี่เหว่งว่าทำไมเราถึงมาเล่นเกมนอกสถานที่แล้วก็มีธีม Y2K แบบนี้
ตอนนี้เราอยู่บน Lounge ลอยฟ้า
สกายลาว
สกายเลา
แปลอีกทางนึงก็คือ Sky Lounge นั่นเองนะครับ อยู่ที่ศุภาลัยลอฟสถานีภาษีเจริญ
คอนโดมิเนียมใกล้ซีคอนบางแคแล้วก็สถานีภาษีเจริญนะครับที่สามารถเชื่อมไปยัง BTS สถานีบางหว่าแล้วก็สามารถเดินทางไปถนนสาทรสยามสีลมได้แบบสะดวกมากๆครับ
ตัวโครงการนะครับ ออกแบบสไตล์ minimal loft เพดานสูงโปร่งสบาย 2.7 เมตร ตัวโครงการนะครับ เป็นอาคารประหยัดพลังงานนะครับ มีขนาดห้องที่หลากหลายครับ ตั้งแต่ 1 ห้องนอนถึง 3 ห้องนอนครับ
พร้อมด้วยพื้นที่ส่วนกลางครบครันนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ออกแบบรองรับ Universal Design นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงพื้นที่ส่วนกลางได้อย่างสะดวกครับ
และพิเศษสำหรับผู้ชมรายการนี้นะครับ จองโครงการศุภาลัยลอฟต์สถานีภาษีเจริญ รับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ครับ ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 รับไปเลยครับ อย่างเท่
และเราจะไปเริ่มเล่นเกม SpyFall กันค่ะ
SpyFall
ใจอ่ะ
เป็นห่วงคนเป็น spy เริ่มที่ไอ้มะม่วงดีกว่า ดูมันเครียด อุ๊ย
นี่เฉลย
อย่าบอกนะ
นี่เฉลยปะเนี่ย
ถามใครก็ได้ใช่ไหมคะ
ถามใครก็ได้
พี่เหว่งคะ
ว่ายังไง
สถานที่ที่พี่อยู่อ่ะมันกว้างไหมคะ
ใหญ่ไพศาล
ใหญ่ไพศาลกว้างใหญ่ไพศาลโดยส่วนใหญ่
โดยส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่ ทะเลหรือเปล่านะ ทะเลหรือเปล่านะ
กว้างใหญ่ไม่รู้
<laughs> spy หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
ชัวร์เลยไอ้เต้
ครับ
ใน location เนี้ยมันเศร้ามากไหม
บางคนก็เศร้าแต่ไม่ใช่เพราะอารมณ์
อะไรของมันวะ
เศร้าแต่ไม่ใช่เพราะอารมณ์
แต่เพราะอารมณ์อะไรอีนี่เป็นบ้านะเนี่ย
เฮ้ยดูดีนะเดี๋ยว spy จะรู้ว่าเป็นโรงภาพยนตร์ได้นะ
พี่ใหม่ครับ
ว่าไงจะว่าไงจ๊ะ
ปากสั่นนี่แหละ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 ปากสั่นๆนี่แหละ
โรที่พี่ใหม่เล่นเนี่ยทำอะไรในนั้นครับ
ก็เดินเล่น
อย่างเดียวเหรอ
ต้องทำอะไรอีกอ่ะ
กำลังดูปากจับพิรุธ
ก็เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีอาร์ต ที่ที่มึงอยู่มีปลาไหม
มีค่ะ
มีปลาด้วยเหรอ
ปาเจลานะแม่
วัดเหรอ
พี่เติ๊ดดีกว่า
ครับ
คนที่แบบจะไปสถานที่นี้อายุ ต้องประมาณ
ไปไม่ได้ครับ
ถึงแม้ตัวจะเล็กแต่สมองยังคงเดิมเป็นยอดนักสืบสุดฉลาดความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
มึงวิเคราะห์เก่งๆเนาะทำท่าทำทางนี่เนาะ
เฮ้ย
ถามว่าอะไรเมื่อกี้
ทำไมเติ๊ดตอบอย่างเงี้ย
คนที่จะไปเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไหร่
หมายถึงว่าเด็ก
ๆต้องอายุเท่าไหร่แล้วพี่ก็บอกว่าไปไม่ได้
ต้องโตระดับหนึ่งครับ
ต้องโตระดับหนึ่ง
ถามใครดี
ถามอะไรก็ได้เติ๊ดเพราะตอนนี้มึงเหงื่อแตกหมดแล้ว
เต้ครับ
ครับผม
สถานที่แห่งเนี้ยเอาเต่าไปลงได้ไหมครับ
เอาเต่าไปลงได้ไหม
เพื่อนหนูใส่มานะ
อันนั้นสะโพก
อ๋อ
เอาเต่าไปลงไม่ได้ครับเพราะเป็นสถานที่เฉพาะนิดนึง
อาเต้ถามใครต่อ
พี่เหว่งครับ
ว่าไงว่าไงเต้ถามไม่ได้เลย
สถานที่ที่พี่เหว่งอยู่เนี่ยครับเขามักจะมีแลนด์มาร์คอะไรสำคัญสำคัญไหมครับ
พี่ว่านี้แล้วแต่ที่นะ แล้วแต่ที่ถ้าเป็นสถานีตำรวจอ่ะก็จะมีอย่างนี้ ถูกไหมล่ะแล้วแต่ที่ เดี๋ยวพี่จะถามคำถามไปที่เติ๊ดเพราะพี่รู้แล้วว่าไปในเติ๊ด
งั้นถ้าผมตอบลึกๆทีเดียวแล้วพี่จะเชื่อผมไหม
ได้นะ
มา
เอางี้สถานที่แห่งเนี้ย
ค่ะ
ถามพี่เติ๊ด สถานที่แห่งเนี้ย มีเต่าไหม สังเกตมีเต่าอยู่ในทุกที่ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีมันไม่ควรจะไปอยู่ตรงนั้น
บ้า
พี่อาร์ตครับ
โอ้ว้าวค่ะ
ถ้าผมจะอุ้มหมาไปไว้ตรงนั้นเนี่ยมันสมควรไหมครับ
ไม่สมควร
ทำไมอะ
อุ้มได้อุ้มได้แต่ว่าไม่สมควร
ถามต่อถามคนอื่นต่อไอ้มะม่วงถามมะม่วง
ไม่ต้องถามหนูหรอก
ทำไมอ่ะ
มันเป็น spy ถามมา
สถานที่แห่งนี้
มา
มันมี outdoor หรือ indoor ไหม
นอกประตูกับในประตูเหรอ นอกประตูใช่มีนอกประตูกับในประตู เหมือนกันผู้หญิงข้างใน อะไรอย่างเงี้ย
ถามใหม่ไหมล่ะ
ตัวที่แม่เป็นนี่แม่ถนัดไหมคะ หรอ
ไม่ถนัดอ่ะมันไม่ใช่ตัวตน
เพราะว่า
ฉันทั้งสาวฉันทั้งสวยมันไม่ใช่ตัวตน
ถ้าไม่ติดขนกันนี่ว่าผู้ชายแน่ๆนะ
นี่มึงเล่นละครอะไรกันเนี่ย บอกให้เล่นเกม
ก็นี่ไงกำลังดูว่ามันไม่ต้องถามแค่ location ก็ได้ไงให้มันถามแค่สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้คืออะไร
พี่เหว่งคะ
ว่าพี่ง่วง
สถานที่อยู่เนี่ยมีลานจอดรถไหม
มันไม่ได้จอดแค่รถว่ะบางทีเครื่องบินแม่งก็มาจอด ฮะ จริง
ชี้เลยเหอะ
ไม่ใช่คิดดีๆก่อนลานจอดรถมีแต่บางทีเครื่องบินก็มีจอด สปายจะได้งงไง พวกเราต้องไม่งงสิเติ๊ดครับ มึงเคยเห็นเรือในสถานที่แห่งนี้ไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเรือสถานที่แห่งนี้เหรอครับ
ไม่เห็นครับ
น่าแปลกมากนะครับ
อ่ะไม่ใช่แล้ว
รู้แล้วนะว่าใครอ่ะพี่ได้
รู้แล้วหนูรู้แล้วอ่ะหนูรู้แล้ว
นอกจากมีเต่าแล้วอ่ะยังไม่เห็นเรือด้วยนะ
ใช่
นี่มันไม่เห็นเขียนทะเลจีนใต้เลย
เต้ครับ
ครับผม
สถานที่แห่งนี้รถติดไหมฮะ
ติดบางวันครับ พี่อาร์ตครับ
ขา
โรที่พี่อาร์ตเล่นเนี่ยพี่อาร์ตทำอะไรครับ
อาชีพใช่ไหม มอบความสุข
มอบความสุข
ไอ้เติ๊ดนี่คิดมากเลยนะตอนนี้กำลังคิดแบบว่าเอ๊ะที่ไหนกันว่าที่ไหนกันว่าอย่างนี้
ผมไม่ใช่ spy พี่เวง
โอเคโอเค
ใครคิดว่าใครเป็น spy 3 2 1ชี้ค่ะ
ไอ้ไม่ อะไรของมึงเนี่ย
เอาเหว่งเป็น spy
ไอ้เติ๊ดชัดๆ
ใครชี้พี่เหว่งบ้างยกมือขึ้น
โยงมาหาผมประจำ
มันงงว่าทำไมพวกเราชี้
ใครชี้พี่เติ๊ดยกมือขึ้นค่ะพี่เติ๊ดโหวตพี่เติ๊ดเป็น spy
ไม่ใช่ spy ครับ
อุ้ย หรืออาจจะเป็นนี่มึงอย่าไปมองคนอื่นค่ะ
ไอ้เติ๊ดมึงไม่ใช่ได้ไงวะ
อีนี่
ทำไมอ่ะ ก็ผมถามให้ spy หลงไง
กูหลงไปแล้วเนี่ย
ผมอยากตอบว่าแบบถ้าผมตอบว่าโอ้โหเอาเต่าเข้าไปได้เลยครับอย่างไง
ทุกคนทุกวันนี้เขาเลี้ยงเต่ากันนะ
เฮ้ย มันยังไม่รู้ spy ยังไม่รู้ว่าสถานที่ที่อยู่ที่ไหน
ผมเป็น spy ผมเป็น spy
อ้าวจริงปะเนี่ย อ้าวแม่งเลย
หนูว่าอยู่
เดี๋ยวเราอย่าไปเฉลยมันไม่รู้ว่าที่ไหน
มันคือสวนสนุกครับ
มึงใครบอกมึง
ถูกเหรอ
ถูกไม่ถูก
ถูกเหรอ
เอ้า
ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะ
เพราะว่าพี่อาร์ตเขามอบความสุข มันจะมีที่ไหนอ่ะ
โรงพยาบาลไง <laughs> เวลาเราหายป่วยไง
เฉลยบทบาทของตัวเองหน่อย
หนูเป็นตัวตลกโบโซ่ พี่คืออะไร
พี่เป็นพี่จำไม่ได้เป็นพนักงานเก็บเงิน
พนักงานเครื่องเล่นอย่ามาเก็บเงินอะไรเดี๋ยวเขาไม่ใหม่เลยเป็นอะไร
เด็กอนุบาล
ยาล่ะ
คนขายสายไหม
พี่เต้
เป็นผีในบ้านผีสิง
เต้
ยาถ้ายาได้สมองมากแบบนี้
โอ้ยก็หลงแล้ว เป็นคุณพ่อผมที่บ้านทำเสียงแบบนี้ตอนเช้าอ่ะ
เสน่ห์ติดคอ
เวลาเข้า
Y2K Y2K
เราเข้าโรเลยไหมล่ะเข้าโรเบาๆเบาๆนะใน3 2 1
จ้า
เป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นโลอะไรเนี่ย
ไม่บอกหรอก
พี่อาร์ตไม่รู้เข้าอะไร
เข้าโลไอเต้ก็ไม่รู้
ทำท่าไปก่อนเฮ้ยสปายทำท่าไปก่อนทำท่าอะไรก็ได้
ตอนนี้แปลกอยู่3คนไหนมึงโลอะไรขอดูหน่อยอุ้ยชัดมากอุ้ยอุ้ยเจอชัดมากชัดมากอุ้ยอุลตร้าแมน นี่เข้าโลเป็น
เข้าโลอะไร
ลัฟฟี่แนนซี่เหรอ ดาดีดาเหรอ
เฮ้ย เข้านานด้วย
ให้โลนี้นะโลในเกมนะไม่ใช่โลที่อยากเป็นนะ
I know we never gonna look back.
เฮ้ยมันเป็นไรวะถ้าอยากถามก่อนอาร์ตก็ได้อ่ะ
โอเคพี่เหว่ง
เอาได้ไหม
ถามพี่เหว่งนะโลพี่อ่ะเป็นเพศอะไร
โดยส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เนี่ยเพศชาย เต้
ครับ
เมนูนิ่งยังไง
อันนี้คำถามเหรอ
เปล่า เป็นห่วงเป็นห่วงโดยปกติเนี่ยเต้เคยเห็นไหมสถานที่เนี้ย
เคยครับในชีวิตประจำวันเคย
วิก็น่าแปลกสำหรับสปายเนาะแต่ว่าเต้ดูแล้วไม่ใช่ซะแล้ว
นั่นน่ะสิพี่ พี่หนุ่มครับ
กูว่าแม่งแน่ นี่โลอะไรไม่ดูไม่ออกเลยอะ
โลที่พี่เล่นเนี่ยเหมือนตัวเองไหม
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
เชี่ยมเป็นมาสคอตเหรอวะ
เป็น
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อย่าบอกอะไรเขาไม่รู้หรือเปล่า
พี่ใหม่
ว่า
โลของพี่เนี่ยส่วนมากเป็นเพศหญิงใช่ไหม มีหมด
ส่วนมากหรอ
ก็ไปเหรอส่วนมากเหรอ
ไม่แต่
เหมือนไม่มั่นใจคำตอบ
ไม่แต่ใหม่อ่ะมันเมื่อกี้มันทำท่าชัดมากเลยนะ
ใช่
ชัดมากเลยใหม่ทำให้ดูดินี่
อุ้ย
มองไกลถ้ามองไกล
อ๋อใช่
อะไรอยู่ตรงนั้นวะ
อ่ะตามใหม่ถาม
ใหม่ถาม
ใคร
ใครก็ได้
ถามคนที่เราสงสัยแต่อย่าย้อนถามเหมือนเดิม
มะม่วง
เฮ้ยมันซ้ำอย่ามาย้อนดิ
ไม่ทับใส่ไม้
อ๋อโอเคโอเค
อาร์ต โลของเธอชุดสวยไหม
ธรรมดา ไม่หวือหวา พี่หนุ่ม
จ๋า
สถานที่ของเธอ คนเยอะไหม
ไม่นะ ไม่นะ
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะมีพิรุษนะ
แต่มีจุดจุดจุด
มีจุดจุดจุด
อันนี้หนูเพิ่มให้ไงแต่มี
ให้มันมีความน่าสงสัย
มีเต่า
มีเต่า
เหมือนที่ที่แล้วเลย
ใช่มีเต่า
มะม่วงถาม
พี่เต้ค่ะ
ครับ
โลที่เธออยู่ตอนนี้
ยังไง
อยู่ถามอะไรดีเนาะ
ใช่จะถามอะไรไม่รู้
ไม่รู้สถานที่
มันไม่รู้สถานที่
มันต้องถามกว้างไง
มันต้องถามกว้างโลที่เธออยู่
แต่แอบแคบลองดู
กว้างแต่แอบแคบ มีห้องไหม มีห้องไหม
มีและห้องนั้นก็เป็นที่ทำงานของฉันด้วย
นี่อ่ะถามเต้ถามต่อเร็วเอาให้มันงงๆนิดนึงมันกำลังแย่แล้ว
ไกลเลย
พี่เหว่งครับ
ครับ
ทุกคนต้องมองเติ๊ดก่อนแล้วก็หันไปถาม
เพราะเติ๊ดไม่ใช่อยู่แล้ว
โรที่พี่เหว่งเป็นเนี่ยครับมีช่วงเวลาเข้าและออกของมันไหม
มีชัดเจนพี่จะบอกแบบให้หนุ่มมันแบบรู้เลยนะเพราะว่าโลพี่ไม่ได้มีผลกับเรื่องของ location จริงๆพี่คือพนักงานทำความสะอาดในโรงพี่ซึ่งมันอยู่ในทุกที่เลยเว้ย
เมื่อกี้ท่าทำความสะอาดเหรอ
นี่ไงนี่กูเช็ดมันอยู่
อุ้ย
โอ้ทำความสะอาดคน
อาบน้ำให้คน
ทำความสะอาดมนุษย์
ฆาตกรหรือเปล่า
ก็ไม่รู้อ่ะกูเป็นพนักงานทำความสะอาดอ่ะอันนี้ใบ้ให้แล้วนะ
ได้ข้อมูลเยอะมาก
หนุ่ม
ชี้เลยเหอะ
อ่ะพี่เหว่งลองถามสิว่ามีหินไหม
location เนี้ยในโลเนี้ยมีหินไหม
มีหินไหม
มีหินไหม
ฮะ
มีหิน
มีหินไหมที่เนี่ย
มีหินไหม มีหิน
มีหิน
อ่ะถามใครก็ได้
พี่คิดว่าหนูเป็น spy ไหม
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน
นี่เข้าโลเป็นแนนลัฟฟี่แนนซี่เหรอ
เขาจะไม่ได้อะไรเลย
สถานที่ของเธอคนเยอะไหม
ไม่นะ
ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้คือได้แค่ความรู้สึก
อันนี้ถามทุกคน
อันนี้ถามทุกคนใช่ไหมโอเค
อ่ะงั้นลองจิ้มเลยไปละ
อ่ะเราคงเฉลยแล้วอะนะชัวร์เลยอะ
ชัวร์เลย
คิดว่าใครเป็น spy 3 2 1ชี้ค่ะ เสียงว่าเป็นเอกฉันท์นะคะเป็นพี่หนุ่มค่ะ พี่หนุ่มเป็น spy ไหมคะ
ไม่ใช่
อ้าว
เอาอีกแล้วไม่ใช่เหรอพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดเรื่องจริงไม่ใช่
อย่าเพิ่งเฉลยนะถ้าไม่ใช่อ่ะแปลว่า spy แอบอ้างอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเพิ่งบอกว่ามันเป็นอะไรนะ spy ไม่รู้ไม่ใช่จริงฮะ
เฮ้อ
ไออาร์ต
เป็นอยู่แล้ว
สรุปเป็นใช่ไหม
เป็น
อุ้ยนี่หนูต้องทาย
location นี้คืออะไร
ที่นี่คือที่ไหน
ฮอกวอตส์ฮอกวอตส์
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
สถานีรถไฟฟ้า และก็ต้องเป็นของภาษีเจริญด้วยนะ
ใช่เพราะว่าอยู่ใกล้ตรงนี้มาก
อันนี้คืออะไร
พนักงานรักษาความปลอดภัยไง
แล้วอีนั่นไฮอะไร
คนต่างชาติ
ฝรั่งไง
ฝรั่งไง
แล้วอีนั่นอะไรเท่าไหร่
อันนี้ก็เป็น
ขายตั๋ว
ขายตั๋วไงส่วนพี่เติ๊ดก็เป็นพนักงานขับรถไฟฟ้า
ใช่ ไม่แล้วคือให้ทำท่าเข้าโรนี่ก็ทำซะเยอะเลยเต้นอะไรก็ไม่รู้
เป็นสงสัยเลยอ่ะ
ไม่สนุกเลย
ก็ดึงแขนหนูไปแล้วอันนี้ก็ถูแขนอีนี่ก็อยู่อย่างนี้อีนั่นก็
ก่อนเล่นเกมสุดท้ายนะครับถ้าใครนะครับที่กำลังมองหาที่พักที่ครบครันทุกด้านสะดวกสบายใกล้รถไฟฟ้าและแหล่งกินเที่ยวช็อปครับแล้วยังตอบโจทย์ทุกความต้องการเพื่อชีวิตที่ลงตัวผมขอแนะนำศุภาลัยลอฟท์สถานีภาษีเจริญครับสามารถติดตามรายละเอียดโครงการได้ที่เว็บไซต์ supalai.com ครับ
ปีนี้นะครับศุภาลัยครบรอบ 35 ปีมีกิจกรรมพิเศษนะครับแจกบอร์ดเกมคำต้องห้ามสามารถเอาไปเล่นสนุกๆได้นะครับที่คอนโดหรือว่าบ้านสามารถไปติดตามรายละเอียดและร่วมสนุกกันได้ที่ Facebook ศุภาลัยครับ
เย้ รอบนี้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
รอบสุดท้ายเราจะเล่นกันแบบถึงพริกถึงขิง
ทำท่าโลทำท่าโลเลยไหมคะ
ทำท่าโลเหรอได้ อ่ะทุกคนทำท่าโลไป มาโมงกับเต้ท่าเดียวกันเลย
ไหนอะ
เนี่ยทำอยู่เนี่ย
อ้าวทำไมโลเดียวกันอะ นี่โลเดียวกันเหรอโลอะไรเนี่ย
ไม่มี
พี่เริ่มถามก่อนดีกว่าอาร์ต
ค่ะ
เวิงว้างไหม
เวิงว้างมาก
ผี
เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวถามใหม่
ผีไม่หลอกกู
ไม่ อากาศดีไหม
ไม่ดี
อากาศไม่ดี
นี่เข้าโล
เฮ้ย อุ้ยชัดเลย
ไกลไหม
ไกลโพ้น มะม่วงเคเบ้า
โอเคเด็กกำลังเก็บรายละเอียดคนอยู่
เต้ครับ
ครับ
ชุดนี้ดูเข้ากับสถานที่นี้ไหมครับเนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องสีได้อยู่
ได้อยู่เอาแน่นๆหน่อยแม่นๆแม่นๆหน่อยแม่นๆ
พี่หนุ่มครับ
จ๋า
โลพี่หนุ่มเนี่ยพี่หนุ่มทำอะไรครับ
เฉลยไหมล่ะ คุณเฉลยไหมพี่หนุ่มทำอะไรครับอะ
ในโลไงในโลแบบ
ในโล
นั่งนั่งยืนยืน ไม่
ช่วยกูด้วย
ที่แม่อยู่อ่ะคนทั่วไปไปได้ไหม
มันไปได้ทุกคน
ไปได้ทุกคน
ได้ทุกคน
เราให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมล่ะช่วยสปายหน่อยสปายเล่นยาก
อาร์ต location ที่เธออยู่เนี่ยเกี่ยวอะไรกับลาฟี่แนนซี่ไหม
เกี่ยวแค่ช่วงชีวิตหนึ่งไม่ได้เกี่ยวทั้งหมดสถานที่ที่พี่อยู่เนี่ยแต่งตัวปกติได้ไหม
ลำบากเลยแต่งตัวปกติไม่ได้
ใครจะใส่กางเกงในเลย
เดี๋ยวถามพี่เหว่งดีกว่าในการให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลช่วยน้องหน่อยดีกว่าน้องแย่ละ
พี่เหว่งครับไปที่นี่ต้องรีบไหม
ที่นี่เหรอ
จะไปที่เนี่ยจากตรงเนี้ยจากสุภาลัยเนี่ยอยากจะไปที่เนี่ย
ไปโลเนี่ยเหรอ
ไปเลยไปตามโลเนี่ย
มันไปไม่ได้นะ มันไปไม่ได้นะ
ถ้าตามโลผมนะถ้าไม่มีผมนี่ไม่มีใครไปได้
ถ้าตามโลกูอ่ะไม่มีกูอ่ะทุกคนไม่ต้องไป
ครับบอส
พี่ใบให้
ว่า
โลพี่เป็นอย่างนี้ นะพี่ถามหนุ่มคิดว่าโลนี้เนี่ยมันคืออะไร มันจะร้องไห้แล้วว่ะ
มันคือสถานที่ที่หนึ่งที่บางคนอาจจะไม่อยากไป
เฮ้ย
ถูกก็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 ถูก
ก็หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ใช่ spy
พี่หนุ่มถามใครก็ได้เดี๋ยวจะตอบแบบตรงไปตรงมาเลย
เต้
ครับ
สถานที่ที่เธอไปเนี่ยมีสัตว์ไหม
จะมีได้ยังไง
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะก็มีนะมีได้นะมีได้
หรือว่าเต้เป็นวะ
จะมีได้ยังไงไม่มี
โอเคกูรู้เลยบ่นเลย
นับ3 2 1แล้วชี้เลยนะคะ3 2 1ชี้ค่ะ
เฮ้ย
ใครโหวตพี่เต้ยกมือขึ้นค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
3 เท่าก็คือวัดกันไปเลยว่า
ใครยาวกว่า
อีหนุ่มชนะอีหนุ่มชนะ
ให้พี่หนุ่มเฉลยก่อนว่าใช่ spy ไหมคะ
ดิฉันไม่ใช่ spy ค่ะนี่คือเรื่องจริง
ไม่จริง
จะไม่ใช่ได้ยังไงเธออะไร
ฉันอมมาพูดได้
ฉันอะไรนะฉันอะไรนะ
ฮะ
ไม่ใช่จริงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จริงๆอันนี้ไม่หลอก
พี่เต้เป็นไหมคะ
จะเป็นได้ยังไงก็เป็นอยู่แล้วว่า
เห็นไหม
เฮ้ยเต้เป็นจริงด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เพราะว่าคำถามของหนูอ่ะมันชัดเจนเลย
ให้ตอบก่อนถ้าให้ตอบก่อน location คืออะไร
ถ้าตอบผิดเอาเฮลซ์บลูบอยลาดตัวถ้าตอบถูกกูจะเอาลาดตัวกู
แล้วต้องเป็นเต้ด้วยนะ
ที่ outdoor ได้ไหม
คืออยากเห็นแหละแต่ที่อื่นได้ไหม
อ้าวผมตอบอวกาศ
กูพูดเล่น
ทำไมรู้อ่ะ
แค่คำว่าเวิร์งวางก็รู้แล้ว
ใช่
เพราะเราปล่อยโป๊ตั้งแต่แรกแล้ว
เวิร์งวางไม่รู้นะ
เอาจริงนะตั้งแต่หยิบกระดาษมาแล้วเห็นแค่ลางๆอ่ะก็รู้แล้วว่าตัวเองอ่ะโดนแล้วโชคดีพี่หนุ่มมาเล่นแบบเล่นให้คนอื่นสงสัย
เป็นตัวอะไร
คือเจ้าหน้าที่นาซาก็คือนั่งอยู่เฉยๆไม่ใช่คนนักบินไม่ใช่อะไรมันคือนั่งเฉยๆแล้วฉันมองไปอีนั่นนั่ง
เหมือนกันตอนเข้าโลนั่งเหมือนกันเลย
บวกกับที่หนูถามว่าเอาสัตว์ไปได้ไหมสถานที่ที่เธอไปเนี่ยมีสัตว์ไหม
จะมีได้ยังไง
มันบอกว่าไม่ได้ยังไงเพราะหมาชื่อไลก้าขึ้นขึ้นอันนี้ไป
อันนี้มีประเด็นว่าแบบแม่งเอ้ย
ใหม่เป็นโลอะไรคะเป็นบทบาทอะไรคะ
อุกกาบาตค่ะ
แล้วทำท่าอะไรนะตอนที่เขาโล
คุณเป็นอุกกาบาตเหรอทำไมไม่ทำไม่รู้ทำไงพี่เป็นยานอวกาศไงเติ๊ดเป็นอะไรอ่ะ
พี่เติ๊ดเป็นอะไรอ่ะ
คนขับยาน
อ๋อเป็นคนขับยาน
ยาน
พี่เหว่งเป็นยาน
โอ้กูเป็นยาน ก็ขับกูไปดิ
ใช่
ยานล่ะ
มนุษย์ต่างดาว
อ๋อ
อุ้ยสวยเลย
ขอบคุณ Powerpuff Gay มากครับ
อ่ะก่อนไปฝากช่องทางรวม
ครับผมก็ฝากช่องทางนะครับของพวกเรา 4 คนนะครับ Powerpuff Gay นะครับผมมีทั้งเพจ Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ Instagram นะครับ
ชื่อเดียวกันเลย
แล้วก็ช่องเดียวๆของแต่ละคนนะครับขึ้นตามข้างล่างนี้เลยครับผมตั้งแต่มาม่วงดิฉันไม่ใช่คนภาค 2คำระยะแล้วก็เต็ดเต้นะครับแล้วก็ฝากผลงานเดี่ยวๆของแต่ละคนไว้ด้วยนะครับ
พลาดไปแล้วไป
สวัสดีครับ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 
เทพลีลา เทพลีลา